ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวถนนลอยฟ้าภูหลวงนะคะบรรยากาศดีมากเลยค่ะหนาวมากเลยนะคะเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนะคะว่าที่นี่สวยแค่ไหนเราไปชมกันค่ะ ยอดสุดยอด หนาวมากเลยอ่ะ ดูวิวด้านโน้นสวย ทุกคนคะนี่เป็นบรรยากาศที่ถนนลอยฟ้าถนนภูหลวงนะคะ บรรยากาศสดชื่นดีมากเลยค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาชมวิวกันได้นะคะ สวยมากแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ